สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เราอยู่ที่ตลาดเซฟวันนครราชสีมานะครับโอ้โหละลานตามากเลยนะครับ ของกินของขายมากมายมากมีถ้าวันนี้ถูกหวยนะโหจะเหมาทุกร้านเลย เพียงแต่ว่าวันนี้ ต้องหาน้ำบัวบกกินไปก่อนนะครับรู้สึกว่า จุกครับจุกอกจุกอกจุกอก ก็วันนี้หาข้าวจี่กินสักสองอันก่อนนะครับท่านข้าวจี่ตาผายต้องลองชิมแล้วครับข้าวจี่ตาผาย ข้าวจี่ขายดีจนต้องสั่งจองนะครับ ไม่ทันนะครับหมดแล้วไม่ได้สั่งไว้ต้องหาอะไรกิน แก้เคล็ดไปก่อนนะครับ ไม่ได้ดังใจเลยวันนี้ ข้าวจี่หมดมาทุกทีต้องได้ข้าวจี่กลับบ้านวันนี้หมดครับท่านหรือจะเอาบาร์บีคิวดี โอ้ หมูกระทะถ้วยลานมะขาม อร่อยต้องลองน้ำจิ้มสูตรเด็ด นี่ต้องลองครับท่าน ลานมะขามหมูกระทะถ้วย โอ้โห โอ้โหพ่อค้าขายด้วยความเมามันเลยนะครับ ก็น่าอุดหนุนน่าอุดหนุนน่าอุดหนุน
หอมมากค่ะหอมมาก
ก็มีหอมมากๆเลยนะครับ มีทั้งหอมทั้งกระเทียม <laughs> รวมกัน มีหลายชุดให้เลือกสรรนะครับ มีชุด50 60 100 139 มีหมดนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดรับประกันความอร่อย ขณะนี้เราอยู่ที่ตลาดเซฟวันนครราชสีมานะครับโอ้โหคึกคักมากๆเลยนะครับท่าน โอ้โห ต้องละลานตาอยากกินอะไรต้องได้กินมาที่นี่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับท่าน อ๋อเป็น เนื้อหมูผสมใช้เนยนะครับ ในการผัดไม่ได้ใช้น้ำมัน มันทำให้หอม อากาศกลมกล่อมนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีรสชาติที่ดีเช่นนี้นะครับ เป็นหมูกระทะ แบบถ้วยนะครับ ก็สามารถเดลิเวอรี่ได้เลยไปกินที่ไหนก็ได้นะครับ
ใส่ไข่เนาะ ของน้องคนนี้หนูว่า ไม่เป็นไรเดินเลยนะจะกินอะไรนะดูเลย ลูกค้าสั่งได้
โอ้โห
บรรยากาศ
ร้านค้าคึกคักนะครับ ผัดไทยรอผัว โอ้ชื่อน่ารักมาก เอาผัดไทยไหมผัดไทยรอผัว ชื่อก็น่ารักดี
3 อย่าง 50เลยค่ะ
โอ้นี่คือ น้ำนางเอกเอาไส้กรอกทอดอยู่ตรงนี้เอง และลานตาไปหมดเลยนะครับท่านอาหาร ก็คุณภาพทุกอย่างนะครับ อาหารก็ราคากันเองนะครับ โอ้โหดูภาพ เอานี่กับนี่
ไก่นะจ๊ะเลือกเลยจ้า
นะ โอ้น้ำจิ้มรสเด็ด
แป๊บนึงค่ะเสร็จแล้ว
จมูกหมู
อะไรดีจ้าข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่นะจ๊ะเลือกเลยจ้า ไก่ต้มไก่ทอดหมกไก่นะจ๊ะเลือกเลยนะคะ
เพิ่มสิครับ นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรมันครับ
พวกเนื้อรวมพวก
อ๋อเนื้อรวม อ๋อแก้มจมูก ไก่ อันนี้ข้าวมันไก่ทอด อันนี้ข้าวมันไก่ต้มนะครับ
อันนี้
50 บาท
ไก่ต้ม
อ๋อ
50 บาท อันนั้นหมกไก่60
เพลินตาดีเลยนะครับท่านโอ้ละลานตา มีแต่ของน่ากินทั้งหมดเลยนะครับ มาล่าเฮียแม็ก อ๋อ โอ้ ปารวีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไก่อบน้ำผึ้งนะครับตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นนู่นเลย โอ้โห มีแต่ของน่ากินนะครับ ขอให้มีตังค์รับรองมาที่นี่ อร่อยอิ่มอร่อยละลานตานะครับ ชิมร้านละครึ่งคำก็ถือว่า อิ่มจนพุงกลางแน่นอน